นะครับที่ด้านล่าง นะครับก็จะเป็นดินเหนียวนะครับก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ต้นอินทผลัมนะครับต้นเล็กนะครับผู้ชมที่ ราคาแพงนะครับเป็นพันธุ์ใบแดงนะครับ เพาะเลี้ยงเยื่อนะครับชมที่ ผมปลูกลงดิน เกือบเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็น้ำ ในจุดนี้นะครับ เริ่มลดลงแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับก็ฝนไม่ได้ตกลงมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับท่านผู้ชมทำให้ น้ำ ต้นอื่นๆนะครับ ลดลงนะครับท่านผู้ชม ครับตรงจุดนี้นะครับ น้ำก็ได้ท่วมขังอยู่ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับท่านผู้ชมก็จะพาไปดูต้น อินทผลัมพันธุ์ใบแดงที่เยื่อนะครับ นี่ครับต้นอินทผลัมพันธุ์ใบแดง เพาะเลี้ยงเยื่อนะครับที่ผมได้ซื้อมา ในราคา ห้าพัน บาทนะครับจาก สวนปีชานนทบุรีนะครับท่านผู้ชม มีสภาพ เป็นปกตินะครับผ่านมา หนึ่งเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมนะครับ ก่อนที่จะลงคลิปคลิปแรกนะครับน้ำท่วมอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับท่านผู้ชม แต่มา เมื่อน้ำท่วม ต้นอ่อนหรือว่าต้นเล็กนะครับที่ นำลงมาปลูก ใน ดินตรงจุดนี้นะครับที่ด้านล่าง นะครับก็จะเป็นดินเหนียวนะครับก็ซึมผ่านได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นอินทผลัมซึ่งเป็นต้นเล็กนะครับต้นอ่อนที่เอาออกจากกระถาง แล้วก็นำมาปลูกลงดินนะครับเป็นการ ทดลองปลูกนะครับว่า ด้านล่าง นะครับเป็นดินเหนียวนะครับด้านบนเป็นดินร่วนปนทรายนะครับที่น้ำซึมผ่านได้ยากนะครับท่านผู้ชมว่า จะ เป็นอย่างไรนะครับในอนาคตนะครับท่านผู้ชม สภาพ ฝนตกลงมา ประมาณสามวันติดต่อกันนะครับท่านผู้ชมก็ มีน้ำท่วมขังมา สามวันแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับโดยเฉพาะต้นที่ นำมาปลูกใหม่นะครับน้ำก็ได้ท่วมแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ไม่ทราบว่าจะตายไหมนะครับ ดินตรงนี้ก็ ซึมผ่านได้ยากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ ก็ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มาจนถึงวันนี้นะครับก็ยัง มีน้ำท่วมขังอยู่เพียง เล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม คือลดลงช้ามากนะครับระดับน้ำรอบๆหลุม อินทผลัมต้นเล็กต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ซื้อมาก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าทางสวนน่าจะอนุบาลไว้ในกระถาง น่าจะเกือบปีแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอาจจะถึงปีด้วยนะครับ เพราะว่า ลึกลงไปประมาณ แปดสิบเซนนะครับหรือว่าห้าสิบเซนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวนะครับท่านผู้ชมทำให้น้ำซึมผ่านได้ยากนะครับ ก็จะมีน้ำท่วมขังเพียงเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม ถ้าฝนไม่ตกลงมานะครับ ประมาณ สองสาม วันตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นปกตินะครับท่านผู้ชม นะครับมีหญ้าน้ำขึ้นนะครับ นะครับสภาพต้นนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ถือว่าปกตินะครับ ใบไม่ได้เหี่ยวแห้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมี เป็นจุดๆนี่ก็เป็นน่าจะเป็นราสนิมนะครับท่านผู้ชม ราน่าจะเป็นราสนิมมากกว่านะครับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านไปสามอาทิตย์กว่าๆนะครับ น้ำท่วมขังตลอดนะครับท่านผู้ชม เพิ่งจะมาลดลง เหลือประมาณนี้นะครับ คาดว่าน่าจะไม่ตายนะครับท่านผู้ชมนะครับ น่าจะไม่ตายนะครับถ้าตายก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ถ้าระบบรากเน่าถ้าผ่านมาเกือบเกือบเดือนเนี่ยน่าจะ ใบน่าจะเริ่มเหลืองนะครับท่านผู้ชม คิดว่าคงไม่ตายนะครับ น้ำก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับก็อีกประมาณสองวันน่าจะแห้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้มาอัปเดตนะครับ ต้นเล็กที่ปลูกลง ดินนะครับ ที่มีน้ำท่วมขังนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลองไปในตัวนะครับว่า ต้นอินทผลัมนะครับ ที่ นำต้นเล็กมาปลูกและน้ำท่วมขัง อยู่ตลอดเวลานะครับ ระยะเวลาก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ ไม่ตายนะครับท่านผู้ชม ครับ ถือว่าระบบรากของอินทผลัม ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเล็กนะครับ ก็ถือว่าทนน้ำได้ นานทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าเป็นต้น มะละกอนะครับ ที่เป็นต้นเล็กนำมาปลูกน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับ รากเน่าไปก่อนตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ทนน้ำได้ดีทีเดียวนะครับ น่าจะรอดนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ต้องดูอีกว่าถ้ามีฝนตกลงมาอีกครั้งนะครับ ถ้ามี น้ำท่วมขังนะครับ ระยะเวลานานกว่านี้นะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อีกครั้งนะครับ มีฝนตกน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลานะครับ หลังจากนี้ นะครับ อาจจะมีฝนตกลงมานะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะมีผลต่อต้นหรือไม่มีนะครับ ต้นเล็ก มีผลต่อระบบรากไหมนะครับท่านผู้ชมผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ